รักษาไมเกรนด้วยสมุนไพร สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องรักษาไมเกรนด้วยสมุนไพรกันค่ะ โรคปวดศีรษะไมเกรนจะมีอาการปวดเป็นพักๆ ปวดข้างใดข้างหนึ่ง อาจเป็นบริเวณขมับ หรือท้ายทอย ปวดแบบตุบๆเหมือนชีพจรกำลังเต้น อาการปวดจะเกิดขึ้นนาน 2-3 ชั่วโมง และจะทุเลาลง หลังจากนั้นจะมีอาการปวดใหม่ และจะมีอาการปวดในลักษณะนี้ติดต่อกันวันละครั้ง หรืออาทิตย์ละครั้ง อาการปวดศีรษะไมเกรน ต่างจากการปวดศีรษะธรรมดาตรงที่ว่าอาการปวดศีรษะธรรมดามักปวดทั่วศีรษะ อาการปวดไม่รุนแรง และมักไม่มีอาการอื่นๆ อย่างคลื่นไส้ร่วมด้วย จากการศึกษาทางแพทย์เชื่อว่าเกิดจากการขยายตัวของหลอดเลือดในสมองผิดปกติ หรือระดับสารเคมีในสมองผิดปกติ นอกจากการทานยาแผนปัจจุบันแล้ว การรักษาทางเลือกอย่างการทานสมุนไพร รักษาไมเกรน ก็เห็นผลดีเช่นกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสมุนไพรที่รักษาไมเกรนมีอะไรกันบ้าง 1. กระเทียม ถ้าเรามีอาการปวดศีรษะบริเวณท้ายทอยบ่อยๆ รู้สึกเหมือนจะเป็นลม ต้องนั่งพักหลับตาสักครู่ สมุนไพรที่นำมารักษาอาการปวดเช่นนี้ได้ คือกระเทียม โดยนำกระเทียมหั่นบางๆ แล้วนำไปผึ่งลมให้แห้ง จากนั้นไปเติมน้ำส้มสายชูที่เราใช้ปรุงอาหารสักเล็กน้อยค่ะ รับประทานวันละ3 ครั้ง ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้กินติดต่อกันจนกว่าอาการจะหาย วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มมีอาการใหม่จะเห็นผลเร็วค่ะ 2. ขิง ขิงมีฤทธิ์ในการลดกระบวนการอักเสบ ลดอาการปวดในร่างกายที่ทำให้ปวดและอักเสบ ลดการสร้างสารพรอสตาแกลนดินที่ทำให้ปวดและอักเสบ ขิงเป็นสมุนไพรรักษาไมเกรนชนิดหนึ่งที่มีการศึกษาวิจัยในต่างประเทศ โดยทำการศึกษาผู้ป่วยไมเกรน 100 รายในโรงพยาบาลที่ประเทศอิหร่าน ซึ่งคนไข้เหล่านี้เป็นไมเกรนมานาน 7 ปี และมีอาการปวดมากกว่า 2 ครั้งต่อเดือน ทำการทดสอบโดยให้ขิงแคปซูลกับยาแผนปัจจุบัน อย่างซูมาทิปแทน แล้วนำผลมาเปรียบเทียบกัน จึงพบว่า ขิงสามารถลดอาการปวดศีรษะได้ถึง 60% ภายในเวลา 2 ชั่วโมง และพบว่าขิงมีข้อดีกว่ายาแผนปัจจุบันคือ ไม่พบอาการข้างเคียงจากการรับประทานขิงแคปซูล ในขณะที่ยาซูมาทริปแทนทำให้เกิดอาการง่วงนอน แสบร้อนที่หน้าอก นอกจากนี้ขิงยังมีสรรพคุณ แก้อาการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นอาการนำก่อนที่จะมีอาการปวดศีรษะไมเกรน วิธีง่ายๆในการทานขิง โดยการนำขิงไปต้มกับน้ำ เติมน้ำตาลเล็กน้อย ดื่มตอนอุ่นๆ หรืออาจจะนำไปปรุงอาหารอย่างผัดขิงก็ได้ค่ะ 3. ใบบัวบก การพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดต่างๆ ล้วนเป็นปัจจัยที่สามารถกระตุ้นให้เกิดการปวดศีรษะไมเกรนได้ หากต้องการลดความเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ลองรับประทานใบบัวบก โดยนำใบบัวบกมาคั้นกับน้ำ ดื่มเป็นประจำ หรือถ้าต้องการความสะดวกก็รับประทานใบบัวบกแบบแคปซูล วันละ 2 เม็ดทุกวันก็ได้ค่ะ ใบบัวบกจะช่วยให้คลายความกังวล ลดความเครียด และลดอาการซึมเศร้า ยังมีการศึกษาใบบัวบกในระดับเซลล์ในการออกฤทธิ์บำรุงสมอง พบว่าสมุนไพรรักษาไมเกรนอย่างใบบัวบกทำให้การหายใจในระดับเซลล์สมองดีขึ้น ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการเสื่อมของเซลล์สมอง ทำให้หลอดเลือดมีความแข็งแรง สามารถนำเลือดไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ได้ดีขึ้นค่ะ 4. ขี้เหล็ก ขี้เหล็กเป็นสมุนไพรที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ลดความเครียด และทำให้นอนหลับสบาย ต้นขี้เหล็กมีการศึกษาพบว่าใบอ่อนและดอกตูมของขี้เหล็ก มีสรรพคุณช่วยคลายความเครียด และมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆอีกด้วยค่ะ เราสามารถนำขี้เหล็กมาปรุงเป็นยาสมุนไพร โดยนำใบอ่อนและดอกตูมแห้งหรือสด นำมาแช่กับเหล้าขาว ทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน เมื่อครบกำหนด ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำมาจิบครั้งละ 1-2 ช้อนชาก่อนนอน หรือเรานำใบอ่อนแห้งมาต้มกับน้ำ แล้วนำมาดื่ม ครั้งละ 1 แก้วก่อนนอน เนื่องจากขี้เหล็กมีฤทธิ์เป็นยาระบาย จึงไม่ควรรับประทานมากจนเกินไป จะทำให้ท้องเสียได้ค่ะ สิ่งที่มากระตุ้นอาการปวดไมเกรนมีหลายอย่าง จะแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล มีดังนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน เช่น ในช่วงมีประจำเดือน ช่วงหมดประจำเดือน ช่วงตั้งครรภ์ การรับประทานอาหารบางชนิด เช่น ไวน์ ผงชูรส ชา กาแฟ ช็อกโกแลต ชีส และการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาค่ะ การกระตุ้นทางประสาทสัมผัส เช่นแสงจ้า เสียงดัง กลิ่นฉุน กลิ่นบุหรี่ การนอนที่เปลี่ยนไป เช่น นอนดึก นอนไม่เพียงพอ หรือนอนมากเกินไป สิ่งแวดล้อม เช่น อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง อากาศร้อนเย็น ฝุ่นควัน ยาบางชนิด เช่น ยาคุมกำเนิด ความเครียด ผู้ที่มีความเครียดอยู่ตลอดเวลาจะมีโอกาสปวดไมเกรนได้บ่อยและรุนแรงกว่าผู้ที่ไม่เครียด ความหิว ความหิวเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้ปวดไมเกรน โกรธ ซึมเศร้า และวิตกกังวลได้พอๆกันค่ะ การดูแลตนเองเพื่อบรรเทาอาการและลดความถี่ในการเกิดอาการปวดไมเกรน ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นการเกิดไมเกรน ซึ่งอาจจะแตกต่างกับคนอื่นๆ ดังนั้นผู้ป่วยจึงควรสังเกตว่าอะไรกระตุ้นให้โรคกำเริบ 2. การพักผ่อนให้เพียงพอ นอนประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน และพยายามเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาค่ะ 3. ถ้ามีอาการของโรคไมเกรน ควรพักผ่อนในห้องเงียบๆ มืดๆ นำผ้าเย็นมาประคบที่บริเวณต้นคอ พร้อมกับนวดบริเวณที่ปวด 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่น้อยกว่า 30 นาทีต่อครั้ง จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง คลายความเครียดได้ 5. ควรจดบันทึกรายละเอียดของความปวด วันเวลา ระยะเวลาที่ปวด ลักษณะอาการปวด อาหารที่รับประทาน พฤติกรรมที่ทำและปวดศีรษะ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับตนเองในการปรับปรุง ป้องกัน และเตรียมพร้อมกับการกำเริบของโรคได้ค่ะ การรักษาไมเกรนด้วยตนเอง นอกจากจะใช้สมุนไพร รักษาไมเกรนเป็นตัวบรรเทาอาการปวดแล้ว ก็ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่ช่วยป้องกันไมเกรน เช่นอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง และที่สำคัญหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้อาการปวดกำเริบอีกค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้ไมเกรนก็จะไม่มาสร้างความทรมานให้กับเราอีกค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับรักษาไมเกรนด้วยสมุนไพรคงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ